รีโวก็ต้องเป็นร็อคโค่นะครับ แต่ถ้าเป็น FORD ก็ต้องเป็นนี่แหละครับ เจ้า WILDTRAK นะครับ วันนี้เฮียหมูมี FORD 4 ประตูเกียร์ออโต้ WILDTRAK ทั้ง 3 คันนะครับ มาดูคันแรกนะครับ คันนี้เป็นตัวรถปี 2021 นะครับ คันนี้กับเลขไมล์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ 4 ประตูนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 80,000 กิโลนะครับ รถปี 2021 จดทะเบียนปี 22 นะครับ เลขไมล์ก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะ แล้วได้เป็นตัว WILDTRAK ด้วยเฮียหมูจัดยางใหม่ให้ 4 เส้นนะครับ คันนี้ราคาเบาๆอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับ มาที่คันนี้ตัวนี้เป็นรถสีบรอนซ์เงิน เป็นตัว WILDTRAK อีกเช่นกันนะครับ ใครไม่ชอบสีขาวมาเอาสีบรอนซ์เงินไปนะครับ เดี๋ยวเฮียหมูดูราคาก่อนนะครับว่าคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่จำราคาไม่ได้จริงๆนะครับก็มาอ๋อราคาเท่ากันนะครับ ปีเดียวกันเลยนะครับ คันนี้21จด22นะครับ เลขไมล์80,000 กิโล ราคา 599,000 บาทนะครับ หรือใครอยากได้แบบจัดเต็มมีของแต่งให้ครบๆแบบนี้นะครับ คันนี้รถปี 2021 เลขไมล์40,000 โลเฮียหมูก็ขายที่ 599,000 บาท แต่คุณได้อะไรบ้างคันนี้นะครับ กันแคร้งเฮียหมูใส่ให้ใหม่นะครับล้อแม็กขอบ 20 นะครับ แล้วก็โช้ค Profender เต็มระบบทั้ง 4 ตัวนะครับ หน้าหลังเลยนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้ภายในหล่อๆ แบบนี้ที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยสุดนะครับ ไมล์แค่ 40,000 กิโลนะครับ แล้วก็สภาพบอกเลยว่าไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ นี่สีเทาเข้มๆ สติ๊กเกอร์หล่อๆ แบบนี้ แถมแผ่นอลูมิเนียมปิดท้ายแบบนี้มาให้แบบครบๆแล้วนะครับ กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยนี่เลยนะครับ หล่อๆแบบนี้ โอ้โห ฝาท้ายมันก็มีตัวที่ซับแรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากได้ FORD 4 ประตู แล้วเป็นตัว WILDTRAK ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เลขไมล์ก็หลักหมื่นทุกคันนะครับ มาดูรถตัวจริงนะครับอำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ รถทุกคันรับประกันการันตีว่ารถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ เครดิตดีอนุมัติภายใน 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ฟรีจัดฟรีโอนเหมือนเดิมนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยเฮียหมูจัดให้เหมือนเดิมครับ